พูดถึงเรื่องของถ้าบอกว่าถ้ามีคนเหนือมาหาคุณหมอแล้วบอกว่าอาจารย์หมอเจ้าข้าเจ้าเนี่ยกั๊ดอกมันใจบดีแบบนี้มันใช่โรคหัวใจไหมคะอาจารย์
ครับครับก็อาการ กั๊ดอกเนี่ยนะครับมันเป็นอาการหรือการแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกเนี่ย
ค่ะ
มันผมว่าเป็นอาการที่เจอบ่อยมากนะฮะคนคนจะเป็นกันแล้วก็ทุกคนก็มีความรู้พอสมควรครับว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นอาการของโรคหัวใจได้นะครับ
ค่ะ
และส่วนใหญ่คนก็จะกังวลแล้วครับว่าเอ๊ะจะเป็นหรือเปล่าเพราะคำว่าโรคหัวใจฟังดูมันน่ากลัวนะครับมันก็อาจจะนำไปสู่เรื่องของภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงอาจจะเสียชีวิตยังไม่ทัน สั่งลาอะไรกันเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะคนก็จะกลัวอย่างนั้นว่าเอ๊ะมันเป็นหรือเปล่าก็สร้างความวิตกกังวลเยอะ
อืมค่ะ อืม
ทีนี้คำว่าเราพูดถึงโรคหัวใจเนี่ยผมก็อยากจะเคลียร์นิดนึงเพราะว่าคนมักจะ สับสนนะครับว่าเอ๊ะมันหรือว่าบางทีมีเพื่อนเป็นโรคหัวใจก็เอายามาแบ่งกันอะไรนะ
ค่ะ โอ้โหใช่ใช่ค่ะ
<laughs> คือมัน คือคำว่าโรคหัวใจเนี่ยมันมันหลายโรคมากนะครับหลายโรคมากเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าโรคหัวใจล้มเหลว
ค่ะ
กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดกล้ามเนื้อหัวใจตายนะฮะกล้ามหลอดเลือดตีบนะครับโรคหลอดเลือดหัวใจโคโรนารีนะฮะ
โอ
บางคนบอกว่าเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดเด็กเกิดมาแล้วเป็นโรคหัวใจตัวเขียวอะไรแบบนี้เนาะโรคหัวใจมีเยอะมากครับ
้ กำเนิด ค่ะ โอ
แต่วันนี้ที่ที่มาด้วยว่ากั๊ดอกแล้วกลัวจะเป็นหรือเปล่าเนี่ยคือจะอยู่ในกลุ่มโรค
้ ค่ะ
หลอดเลือดตีบนะฮะแล้วก็ทำให้หัวใจขาดเลือดถ้ารุนแรงมากก็เกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายการวินิจฉัยโรคนี้มันอยู่ที่ประวัติอย่างเดียวเลยครับ
อื ม ค่ะ
คุณไปตรวจ พิเศษบางครั้งเนี่ยมันยังไม่เจออะไรเลยครับหมายความว่าไปทำเช่นอี
อ๋อ
เค จี คลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยมันปกติได้นะครับ ไปตรวจเมื่อกี้อย่างที่ผมบอก เอ็กโค มันก็ปกติได้แล้วคุณหมอจะวินิจฉัยได้ไม่ได้เนี่ยอยู่ที่อาการครับ เราจะต้องพยายามสังเกตตัวเองให้ดี จดจำลักษณะอาการเราให้ดีเพราะว่าคุณหมอจะถามละเอียดมาก
อืม
เจ็บลักษณะไหน เจ็บตรงไหนมีร้าวไปตรงไหนเจ็บนานเท่าไหร่เจ็บเวลาทำอะไรนะครับอะไรทำให้เจ็บมากขึ้นอะไรทำให้เจ็บน้อยลง
ค่ะ
เขาจะถามละเอียดมากนั้นสิ่งที่แบบจะบอกเวลาเราเจ็บหน้าอกจริงๆมันมีหลายหลายโรคมาก
อืม ค่ะ
ถ้าเรามองไปเนี่ยทรวงอกของเราเนี่ยตั้งแต่ข้างนอกเลย เป็นจากกล้ามเนื้อก็ได้
ค่ะ
อ่ะอย่างคนบางคนเป็นงูสวัสด์อย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เจ็บแล้วนะฮะอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
หรือว่ากล้ามเนื้อไปยกของหนักไปอะไรเงี้ยก็จะเจ็บนะตรงตรงเนี้ยไปยกขยับแขนก็เจ็บ
ค่ะ ตรงราวหน้าอกอืม
แต่อีกโรคหนึ่งครับที่ยากมากเลยคือโรคทางจิต
โรควิตกกังวล
โรควิตกกังวลครับคือตรวจทางกายเท่าไหร่ไม่เจอเลยแต่มาด้วยแน่นมาด้วยเหนื่อยมาด้วยแน่นใจสั่นอาการเหมือนหัวใจมากเลย
ค่ะ อืม อ๋อ
แต่เป็นโรคที่อยู่ในสมองของเรานะฮะอยู่ในจิต
ไม่ใช่โรคหัวใจ
ไม่ใช่โรคหัวใจอันนี้เป็นอันที่คนเป็นกันเยอะมาก
ค่ะ อ๋อ
คือคนที่เป็นโรคหัวใจไปตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ย ถ้าเขาไม่เจ็บอยู่นะ
ค่ะ
อาจจะไม่พบความผิดปกติครับเนี่ยครับที่เป็นการเจ็บอันที่ยากหน่อยคือการเจ็บจากโรควิตกกังวลอืม
โรควิตกกังวล
คืออันนี้มันจะมีความไม่แน่นอนก็คือตำแหน่งเนี่ยไม่แน่นอนครับ
แล้วเจ็บยังไงสงสัยว่าจะเป็นโรคหัวใจคะอาจารย์
อ่านั้นเรามาทวนกันอีกทีนะครับเจ็บยังไงสงสัยโรคหัวใจนะครับก็คือเจ็บหน้าอกแบบรุนแรง
ค่ะ
อึดอัดเหมือนอะไรมากดทับหรือบีบรัดครับเหมือนช้างมันนั่งทับอยู่บนหน้าอกมีร้าวไปที่แขนหรือที่คอเดี๋ยวผมให้ดูตำแหน่งอีกทีนะฮะ
ค่ะ
นะครับรอบส่วนใหญ่จะเป็นตอนออกแรงครับนะฮะตำแหน่งอีกทีนะครับถ้าเจ็บจากหลอดเลือดตีบกล้ามเนื้อใจขาดเลือดเนี่ยตำแหน่งมักจะกลางอกมากกว่า
กลางอก
กลางอกแน่นกดทับรุนแรงทำงานต่อไม่ได้แล้วนะอาจจะเจ็บสั้นๆสามนาทีห้านาทีแล้วหายไปพวกนี้ก็เป็นแบบแบบเจ็บแบบคงที่หรือบางคนเจ็บนานมากเกินสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงอันนี้รุนแรงมากอันนี้ก็แปลว่าขาดเลือดรุนแรงการที่ผมว่าต้องทราบกันก็คือว่าถ้าเราแน่นแล้วมีหายใจลำบากด้วย
ค่ะ หายใจลำบาก
เหงื่อออกนี่สำคัญมากเลย ถ้าเจ็บหน้าอกแล้วมีเหงื่อออกทั้งตัวเลยอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นละนะครับอันนี้เป็นของจริงแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็หรือคลื่นไส้อาเจียน
ค่ะ
กลางอกครับแต่ว่าจะเยื้องไปซ้ายได้หรือว่าจริงๆร้าวไปทั้งทั้งแขนซ้ายแขนขวาก็ได้แต่เป็นด้านในของแขนนะอย่างในภาพเนี่ยครับ
ค่ะ แขนด้านในสองข้าง
บาง สองข้างบางคนจุกลิ้นปี่ได้ครับร้าวไปหลังได้ที่สำคัญบางคนร้าวมาที่กราม
ค่ะ อืม
บางคนนึกว่าปวดฟัน
ค่ะ
ไปหาหมอฟันก็มีเดี๋ยวจะบอกว่าถ้ามันเจ็บอย่างที่พูดมาเนี่ยแล้วมันเจ็บนานอันนี้ก็แปลว่าหลอดเลือดมันอุดตันละอันนี้คุณจะต้องต้องรีบไปโรงพยาบาลเวลาที่เสียไปเท่ากับกล้ามเนื้อที่เสียไป
ค่ะ โห
นะครับ นะครับ
นับกันเป็นนาทีเลยนะคะอาจารย์
นับเป็นนาที
วันนี้คุณหมอตอบคำถามให้เราเยอะมากนะคุณหมอคะแล้วก็เราได้ความรู้เต็มที่เลยในวันนี้ค่ะ
ครับ ยินดีครับ
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามทางหน้าเพจ Facebook ของสุขภาพดีกับหมอ Suandok นะคะ วันนี้ดิฉันและอาจารย์หมอต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ